ด่วน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส สิ้นพระชนม์แล้ว โดยสำนักวาติกันประกาศข่าวเศร้า ยืนยันการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นพระสันตะปาปาชาวลาตินอเมริกาพระองค์แรกเมื่อปี 2013 โดยพระองค์ยังทรงเป็นหนึ่งในพระสันตะปาปาที่มีพระชนมายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของคริสตจักร จนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานแน่ชัดถึงสาเหตุการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ หลังจากที่พระองค์เพิ่งเสด็จออกจากโรงพยาบาลในกรุงโรมเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน เนื่องจากทรงเผชิญภาวะปอดบวมขั้นรุนแรงในปอดทั้งสองข้าง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางทีมแพทย์ของพระองค์กล่าวว่า อาการของพระองค์ทรงคงที่แล้ว ทำให้สามารถกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านพักคาซาซานตามาตา ภายในนครวาติกันได้ โดย2 สัปดาห์หลังจากออกจากโรงพยาบาล พระองค์ก็สร้างความปลาบปลื้มให้กับเหล่าสาธุชน ด้วยการเสด็จไปปรากฏพระองค์อย่างไม่คาดคิดที่จัตุรัสนักบุญเปโตร ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ